เราจะเห็นว่าคนเก่งเนี่ยถูกตีกรอบ นะคะเราจะเห็นว่าหลายครั้งที่คนเก่งเนี่ย ไม่ก้าวขึ้น หลายครั้งคนเก่งยังอยู่กับที่ดังนั้นความเฮงไม่มาเยือนความเฮงเปรียบเสมือนสะพานนะคะความเฮงเปรียบเสมือนโอกาสเช่นสมมุตินะสมมติอันนี้อาจารย์บรรยายอยู่ดีๆวันนี้คุณปัญญานิรันดร์คุณสมมุติคุณปัญญานิรันดร์คุณอาจจะมาเยี่ยมผู้บริหารแล้วเดินผ่านมาแล้วเจอฉันบรรยายเรื่องนี้แล้วเห็นอุ้ยชอบแล้วก็มาติดต่อฉันถามว่าเฮงไหมคะนี่คือความเฮง นะฮะนี่คือโอกาสดังนั้นหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่เขามีความเฮงเข้ามาประกอบ คนบางคนเนี่ยอย่างบางคน ก็ไม่ได้เก่งนะในฝีมือบางอย่างแต่ความเฮงมาเยือนมีคนสนับสนุนกลับกลายเป็นไงคะชื่อเสียงโด่งดังดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยความเฮงมีองค์ประกอบองค์ประกอบคืออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ นะคะ อาจารย์เชื่อว่ามนุษย์เรานั้นเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเรามาตามล่าหาความเฮงนะคะอย่างอาจารย์เองปัจจุบันเราเป็นที่ปรึกษาของทาง เซเลบริตี้นะคะแล้วก็เราวางแผนเรื่องกลยุทธ์ต่างๆอย่างที่บอกปีนี้เนี่ยขึ้นเป็น 200% เนื่องจากการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคาต่างๆแล้วก็แนวทางต่างๆเฉดสีต่างๆการทำโปรโมชั่นต่างๆการวางรูปแบบของ print ad ต่างๆการวางในเรื่องของ รูปแบบต่างๆ wording ต่างๆอักขระต่างๆดูหมดค่ะจนบางครั้งเขามองว่าเอ๊ะทำไมเล่นของหรือเปล่าจริงไม่ใช่ค่ะเราวางตามหลักความเป็นจริงนะคะ โอเค นี่คือเพิ่งออกรายการไปนะคะ ใน12นักกษัตริย์อย่างที่อาจารย์บอกค่ะนะคะใน12นักกษัตริย์นะคะก็จะมีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลนะคะภาษาจีนค่ะถ้าเกิดเป็นชวดคือสู้เหนียนหนิวเหนียนหูเหนียนทู่เหนียนหลงเหนียนเสือเหนียนมาเหนียนหยางเหนียนโหเหนียนจีเหนียนนะคะโกเหนียนจูเหนียนนะคะ สำเนียงวิธีการออกเสียงขึ้นอยู่กับดจร นะคะของฉันเองที่อ่านแบบนี้เพราะว่ามันต้องดจร จีนจะได้ไม่รู้ว่าฉันไม่เป็นนะคะเวลาไปบรรยายคนจีนจะบอกใช่เหรอ ใช่ไหมฮะยังก็เป็นสู้เหนียนหนิวเหนียนหูเหนียนทู่เหนียนหลงเหนียนเสือเหนียนมาเหนียนหยางเหนียนโหเหนียนจีเหนียนโกเหนียนจูเหนียนเหมือนไหมคะ จีนจ๋าเลยเห็นไหมมันต้องมีกันบ้าง อะไรแบบนี้ดังนั้นใน12นักกษัตริย์ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลคุณเคยรู้กันไหมว่าทำไมในองค์กรองค์กรหนึ่งถึงอยู่กันแล้วกัดกันมากมาย เคยรู้ไหมคะทำไมองค์กรองค์กรหนึ่งพออยู่กันแล้วแบ่งวรรคแบ่งตอนทำไมองค์กรองค์กรหนึ่งพออยู่แล้วมันมองหน้ากันแล้วมันเข้ากันไม่ได้ทำไมองค์กรองค์กรหนึ่งถึงอยู่แล้วจะต้องมี HR เพื่อมาทำอะไรคะสร้างแรงจูงใจเพราะเนื่องจากว่าเรานำ12นักกษัตริย์หรือสัตว์ทั้งหมดมารวมกันอยู่ใน12นักกษัตริย์ใช่ไหมฮะงั้นเวลาอาจารย์บรรยายเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้คนรักองค์กรอาจารย์เอา12นักษัตริย์มาคุยกันเพราะแต่ละนักกษัตริย์เป็นไงคะหนูเป็นยังไงคะวัวเป็นยังไงทุกคนเป็นนักกษัตริย์ที่ต่างคนต่างอยู่กันทั้งนั้นแต่พอมารวมกันเนี่ย เห็นไหมฮะมันก็เลยต้อง ฝ่าฟัน และมากมายไงงั้นการใช้ชีวิตกันในความเป็นนักกษัตริย์เนี่ยจะมีบ่งบอก character อารมณ์เนี่ยต่างกันนะคะ เชื่อไหมคะว่าใน12นักกษัตริย์ตามตำราจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เอามาเพื่อดูหมอนะ แต่คนจีนย้อนกลับไปพันกว่าปีเนี่ยการนำนักกษัตริย์ขึ้นมาใน12นักกษัตริย์เพื่อมาจัดหมวดทหาร เพื่อมาจัดหมวดขุนพลนะคะว่าถ้าเกิดเป็นปีขานควรจะอยู่กองไหนคนปีขานอารมณ์เป็นไงคะ เห็นไหมทุกคนถูกปลูกฝังถูกข้อมูลจากการดูหมอเห็นไหมอารมณ์ร้อนเพราะเสือคือดุร้ายมีเสือนอนกินใช่ไหมคะ มีเสือกลางวันกลางคืนดังนั้นใน12นักกษัตริย์ก็จะมีบทบาทเนี่ยต่างกันนะคะใครเกิดปีชวดยกมือขึ้นชวดฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะโรงมีไหม ไม่มีเหลือเชื่อเนาะ มะเสง มะเมีย มะแม วอก ละกา ละกาก็ไม่มีหรอเด็ดๆทั้งนั้นเลยละกาก็ไม่มีที่เนี่ย